มาดูกันดีกว่าถ้าผมจะจัดทีมเทพๆสักหนึ่งทีมนะครับโดยใช้ 10 พลังผลปีศาจนี้นะครับมาอยู่ในทีมของผม ผมจะใช้พลังผลปีศาจไหนกันบ้างไปรับชมกันเลยครับสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งและก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับแน่นอนแหละครับว่าช่วงนี้เนี่ยพลังผลปีศาจในเรื่องวันพีชก็กลับมามีความสำคัญอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ถูกฮาคินั้นนะครับก็คือแย่งซีนไปในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับและนะครับกลุ่มโจรสลัดหนึ่งจริงๆเนี่ยไม่จำเป็นหรอกว่าจะต้องมีพลังผลปีศาจทุกคนว่าจะต้องไม่มีหรือว่าอะไรนะครับมีก็ได้ไม่มีก็ได้แต่นะครับวันนี้ผมอยากจะทำคลิปที่มันแบบสนุกนะครับแล้วก็ให้คนในช่องของเรานั้นมีส่วนร่วมด้วยถ้าหากคุณนั้นนะครับสามารถจัด deck ได้1 deck นะครับอาจจะงงไปสับเป็นทางการเกินไปเพราะจัดทีม1ทีมแล้วกันนะครับเป็นทีมอเวนเจอร์สำหรับคุณเลยนะครับที่เป็นทีมที่จะต้องมีผู้ใช้พลังผลปีศาจทั้งหมด10คนในทีมนะครับและคุณคิดว่าจะเอาทีมนี้นี่แหละในการตะลุยโลกกว้างและทีมนี้จะเป็นทีมที่แข็งแกร่งที่สุดโดยต้องเอาความสมดุลด้วยนะอย่างเช่นต้องมีแบบว่าจุดเด่นเรื่องการโจมตีป้องกันหรือจะเป็นสาย support อะไรพวกนี้นะครับเอาแบบว่า full team และกันเหมือนคุณเล่นเกมนี่แหละจัดสักทีมหนึ่งนะครับวันนี้ผมเลยจะมาจัดนะครับเป็นทีมนะครับผู้ใช้พลังผลปีศาจนะครับที่สามารถสร้างความยิ่งใหญ่แห่งยุคสมัยได้เลยซึ่งจะมีทั้งหมดนะครับ10พลังผลปีศาจด้วยกันที่อยู่ในทีมนี้นะครับและผมจะใส่เหตุผลด้วยนะว่าทำไมเลือกนะครับพลังผลปีศาจนั้นๆมาแหมเริ่มน่าสนใจแล้วใช่ไหมก่อนที่คุณจะไปจัดทีมของตนเองมาดูทีมของผมก่อนนะแล้วมาจัดข้างล่างดูนะครับใต้คลิปว่าทีมที่คุณจัดนั้นนะครับน่าสนใจเนี่ยเทียบเท่าของผมได้หรือเปล่าแต่ก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage นะครับสะดวกช่องทางไหนก็สามารถกดติดตามผมช่องทางนั้นได้เลยเริ่มต้นที่พลังผลปีศาจแรกกันก่อนเลยดีกว่านะครับก็เป็นพลังผลปีศาจสำหรับกัปตันของกลุ่มเลยนะครับแน่นอนตอนนี้ก็คงจะไม่มีพลังผลปีศาจไหนที่มันนะครับจะฮอตฮิตนะครับและดีสุดๆนะครับเทียบเท่ากับพลังผลปีศาจนิกะของลูฟี่แล้วพลังผลปีศาจนะครับสายโซออนมายานนะครับที่สามารถนะครับทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ตามที่เขาปรารถนานะครับอันนี้ค่อนข้างมีประโยชน์แน่นอนกับทีมนะครับเพราะว่าสามารถขยายตัวใหญ่ขึ้นได้สามารถดัดแปลงรูปร่างตนเองต่างๆนะครับมันค่อนข้างมีประโยชน์มากๆเลยอย่างเช่นคุณจะไปตะลุยสักที่นึงก็ไอตัวนี้แหละตัวนิกะของลูฟี่นะครับเป็นตัวเปิดนะครับในการทะลวงเข้าไปในการโจมตีนะครับและพลังความสามารถของผลปีศาจของลูฟี่นั้นนะครับมันหลากหลายมากๆไม่ว่าจะเป็นด้านการโจมตีการป้องกันการตั้งรับหรือนะครับดึงเป็นจุดสนใจนะครับให้กับคนนั้นมารุมนะครับผู้ใช้พลังผลปีศาจนี้ได้อีกนะครับเห็นไหมมันจะมีความหลากหลายมากๆความสามารถของพลังผลปีศาจนี้ผมก็เลยขอเอาไว้ละกันหากจะมีกัปตันเรือนะครับสักคนหนึ่งเลยเนี่ยอยากให้ใช้พลังผลปีศาจนี้ที่สุดเลยเพราะว่าค่อนข้างครบด้านมากๆเลยนะครับในการใช้พลังความสามารถต่างๆมาต่อที่พลังผลปีศาจที่2สำหรับผลบาริบาริพลังผลปีศาจสายพารามิเซียนะครับผลบาเรียสุดยอดพลังผลปีศาจสายป้องกันในเรื่องวันพีชนะครับซึ่งแน่นอนนะครับไม่มีอะไรสามารถทะลุผ่านบาเรียนี้ได้ ขณะการโจมตีที่โคตรจะรุนแรงเลยนะครับของทางด้านโคสกิโอเด้งยังไม่สามารถโจมตีพลังผลปีศาจนี้ได้เลยด้วยซ้ำซึ่งแน่นอนความสามารถนี้ผมชอบมากๆเลยนะครับและมีประโยชน์ต่อทีมสูงมากๆเพราะว่านะครับมันสามารถแบบว่าใช้เป็นสายป้องกันก็ได้หรือจะเป็นสาย support ให้กับทีมได้นะครับเช่นสร้างเป็น barrier มาเป็นขั้นบันไดนะครับเพื่อต่อให้ทีมนั้นขึ้นไปข้างบนหรือจะเป็น barrier ในการป้องกันนะครับหรือใช้ barrier ในการนะครับสวนกลับการโจมตียังได้อีกนะครับความสามารถหลากหลายพลิกแพลงมากๆเลยใช้ในส่วนในการป้องกันได้นะครับสามารถ combo กับคนในทีมได้หลายคนนะครับอย่างเช่นคนในทีมกำลังสู้กับคนนึงก็ใช้พลังผลปีศาจนี้นี่แหละในการไปช่วยนะครับเช่นคนกำลังถูกโจมตีใช่ไหมก็ใช้พลังผล barrier นี่แหละในการช่วยบล็อกนะครับการโจมตีนะครับและสามารถพลิกแพลงนะครับใช้ในการโจมตีกลับได้อย่างรวดเร็วอีกนะครับเห็นไหมมันจะมีประโยชน์มากๆต่อทีมหากมีพลังผลปีศาจนี้นะครับอยู่ในทีมของตนเองมาต่อที่พลังผลปีศาจที่3นะครับผลปีศาจของไคโดนี่แหละอย่างผลอุโออุโอนะครับผลปลาพันสัตว์มายาโมเดลมังกรเซริวนะครับแน่นอนพลังผลปีศาจนี้ผมว่าหลายคนก็คงจะรู้แล้วแหละว่ามันเทพมากแค่ไหนมันมีความหลากหลายมากๆเลยนะครับอย่างเช่นจะเอาเป็นตัวแท้งก็ได้นะในการฝ่าตะลุยเข้าไปเอาเป็นสายในการโจมตีช่วยทีมนะครับด้วยความที่ว่าพอเป็นร่างมังกรใช่ไหมไอ้ร่างแบบว่าร่างสัตว์เต็มตัวเนี่ยก็สามารถใช้ไฟนะครับโบโรเบสก็ได้นะครับใช้สายฟ้าก็ได้นะครับหรือจะเป็นแรงลมก็ได้อีกนะครับมันเหมาะมากๆสำหรับเจอศัตรูนะครับที่หลายๆคนนะครับและก็ต้องการใช้พลังผลปีศาจนี้นะครับในการจัดการคนในหมู่มากนะครับซึ่งมันเหมาะมากๆและด้วยความที่ว่าเป็นพลังผลปีศาจพันสัตว์มายาใช่ไหมเป็นมังกรเซริวนะครับจึงทำให้มีความถึกอึดทนมากกว่าปกตินะครับสามารถต่อสู้ได้เหมาะกับการต่อสู้สงครามที่ยืดเยื้อสงครามนะครับที่แบบใหญ่ๆนะครับซึ่งหากได้นะครับพลังผลปีศาจนี้อยู่ในทีมคุณคิดดูแล้วกันว่าทีมคุณมันจะยิ่งใหญ่มากแค่ไหนนะครับการโจมตีทางอากาศนะครับด้วยพลังผลปีศาจนี้หรือแม้กระทั่งนะครับการลุยเข้าไปเป็นร่างไฮบริดในการโจมตีก็ยังโหดอีกนะครับมันจะมีความหลากหลายมากๆสำหรับพลังผลปีศาจนี้มันไม่สามารถปฏิเสธได้แน่นอนนะครับหากคุณจะมีลูกทีมคนหนึ่งนะครับที่ใช้พลังผลปีศาจนี้ในการจัดการคนหมู่มากนะครับในการต่อสู้แต่ละศึกมาต่อที่พลังผลปีศาจที่4นะครับผมอยากได้สายโลเกียสักผลหนึ่งนะครับแหมมันก็มีให้เลือกเยอะใช่ไหมแต่ผมตัดสินใจอยากจะได้ผลแมกมานะครับของทางด้านอาคาอินุสาเหตุที่อยากได้พลังผลปีศาจนี้เป็นเพราะว่าเป็นพลังผลปีศาจนะครับที่มีการโจมตีรุนแรงที่สุดแล้วนะครับอันนี้จากปากอาจารย์โอดานะจึงทำให้โอ้โหถ้าเราจะเอาแบบว่าสายโลเกียสักผลหนึ่งนะครับที่จริงอย่างอื่นมันก็น่าเอานะแต่ผมอยากได้สายโจมตีเข้ามาในทีมนะครับเพราะตอนนี้ทีมเนี่ยมันจะมีสายป้องกันสายอึดถึกทนมากกว่าปกติเยอะแยะใช่ไหมแต่หากจะเอาแบบว่าสายโลเกียสักผลและเป็นผลแมกมาในการโจมตีผมว่าค่อนข้างดีเลยเพราะนอกจากโจมตีแรงแล้วยังสามารถโจมตีนะครับเป็นวงกว้างได้อีกด้วยและความสามารถนั้นนะครับยังสามารถสร้างพื้นที่บริเวณนั้นนะครับให้กลายเป็นแมกมาได้อีกนะครับมันจะสร้างความลำบากแน่นอนให้กับศัตรูที่ไม่สามารถนะครับยืนบนพื้นได้อย่างปกติหรือไม่มีฮาคิในการป้องกันก็ลำบากแล้วในการเจอผู้ใช้พลังผลปีศาจสายโลเกียนะครับจึงทำให้ถ้าพูดถึงในสายโลเกียทั้งหมดคนไหนที่เหมาะกับทีมผมที่ผมจะจัดนะครับผมให้พลังผลปีศาจของอาคาอินุและการผลแมกมานี่แหละพลังผลปีศาจสายโลเกียนี้ น่าจะมีประโยชน์กับทีมผมมากที่สุดนะครับถ้าผมจะใส่เข้ามามาต่อที่พลังผลปีศาจที่5นะครับก็คือผลบิสกิตนะครับของแคคเกอร์หลายคนคงสงสัยว่าเฮ้ยผลบิสกิตแคคเกอร์เนี่ยมันโหดขนาดนั้นเลยเหรอถึงเอามาใส่ในทีมนะครับสาเหตุหลักๆที่ผมเอาพลังผลปีศาจนี้เพราะว่าพลังผลปีศาจนี้มันสามารถสร้างกองทัพ1กองทัพได้เลยนะครับหลายๆคนจะไปเถียงว่าจริงๆแล้วถ้าอย่างนี้เนี่ยไปเอาของบิ๊กมัมก็ได้หรือเปล่าบิ๊กมัมนั้นสามารถสร้างโฮมีได้ของบิ๊กมัมก็ได้แต่ผมว่าของบิ๊กมัมมันจะใช้ยากมากกว่าเพราะว่าการที่จะใช้นั้นนะครับคนใช้มันจะต้องเก่งเป็นทุนเดิมอยู่แล้วไงแต่ผลบิกิตนี้แค่คุณสร้างกองทัพบิกิตมาหลายๆคนผมว่าไอเนี้ยมันก็โอเคแล้วเพราะมันจะสามารถสร้างจำนวนนะครับคนในกองทัพของคุณได้มหาศาลเลยและเมื่อคนในกองทัพเยอะมากยิ่งขึ้นก็เพิ่มโอกาสนะครับในการกดดันศัตรูหรือจัดการศัตรูได้นะครับจำนวนเยอะกว่ามันย่อมได้เปรียบกับจำนวนที่น้อยกว่าใช่ไหมผมก็เลยอยากจะใส่นะครับไอ้พลังผลปีศาจสักผลหนึ่งที่สามารถสร้างกองทัพของผมนะครับให้มันยิ่งใหญ่มากยิ่งขึ้นผมเลยอยากได้พลังผลปีศาจบิกิตนี่แหละของทางด้านของแครกเกอร์นะครับผมว่าตอบโจทย์มากที่สุดมาต่อที่พลังผลปีศาจที่6นะครับสำหรับพลังผลปีศาจของมัลโก้นกฟีนิกซ์นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนสำหรับพลังผลปีศาจนะครับของมัลโก้นกฟีนิกซ์นั้นเนี่ยผลโทริโทริโมเดลนกฟีนิกซ์นั้นนะครับค่อนข้างหลากหลายมากๆไม่ว่าจะเป็นนะครับด้านการรักษานะครับโอ้โหเรียกได้ว่ามีการรักษาแบบเดียวก็ได้แบบหมู่ก็ได้นะครับแถมยังสามารถโจมตีนะครับทางอากาศได้อีกนะครับคุมพื้นที่ทางอากาศได้นะครับย่อมได้เปรียบหรือแม้กระทั่งนะครับผู้ใช้พลังผลปีศาจนี้ยังสามารถนะครับฟื้นฟูร่างกายตนเองมาในการต่อสู้ได้อีกนะครับซึ่งผมว่ามันหลากหลายนะครับการป้องกันการโจมตีการรักษานะครับแล้วก็คุมพื้นที่กลางอากาศนะครับซึ่งมันมีความสำคัญนะหากใครสามารถคุมพื้นที่กลางอากาศได้ดีที่สุดนะครับก็จะสามารถมองภาพกว้างได้มากที่สุดจึงทำให้ความสามารถนะครับสำหรับผลโทริโทริโมเดลนกฟีนิกซ์นั้นจะมีประโยชน์มากๆผมไม่มีทางตัดออกไปจากทีมผมแน่นอนมาต่อที่พลังผลปีศาจที่7นะครับสำหรับผลโอเปโอเปของลอนะครับแน่นอนสำหรับผลโอเปโอเปนั้นนะครับเป็นหนึ่งพลังผลปีศาจที่สุดยอดมากๆสายพารามีเซียนะครับและยิ่งล่าสุดเมื่อพลังผลปีศาจตื่นขึ้นมันยิ่งเพิ่มความหลากหลายมากๆเลยในการโจมตีนะครับอย่างหลักๆแบบไม่ต้องตื่นก็ได้พลังผลปีศาจของลอนั้นนะครับก็คือใครที่อยู่ใน room ของเขาเนี่ยเขาก็สามารถสลับปรับเปลี่ยนนะครับต่างๆได้มากมายยังสามารถรักษาคนในทีมได้อีกนะครับและสามารถสร้างความปั่นป่วนในการต่อสู้ได้และสามารถช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมได้เช่นสลับเพื่อนร่วมทีมนะครับจากตรงนู้นไปตรงนี้ทีมันแบบว่าเหมือนเป็นสาย support นะครับขั้นเทพเลยล่ะในเรื่องวันพีซนะครับจึงทำให้พลังผลปีศาจนี้ไม่ต้องคิดเยอะนะครับว่าควรเอาใส่ในทีมหรือเปล่าควรใส่แน่นอนไม่ว่าจะเป็นด้านการป้องกันการโจมตีหรือการรักษานะครับค่อนข้างครบเครื่องเลยนะครับในการใช้ในการต่อสู้สามารถจัดการบุคคลนะครับที่ไม่ได้มีความแข็งแกร่งมากได้ง่ายนะครับสามารถเคลียร์นะครับคนของกองทัพอีกฝั่งหนึ่งได้อย่างสบายๆเลยมาต่อที่พลังผลปีศาจที่8นะครับสำหรับผลกุระกุระนะครับอีกหนึ่งพลังผลปีศาจนะครับที่สุดยอดมากๆด้านการโจมตีซึ่งพลังผลปีศาจนี้ค่อนข้างมีประโยชน์หลากหลายเลยนะครับอย่างเช่นสามารถโจมตีนะครับได้กว้างมากๆเลยจัดการได้หมู่มากหรือแม้กระทั่งสามารถจัดการพวกเรือต่างๆนะครับที่กำลังเข้ามานะครับก็คือสร้างเป็นสึนามิเลยในการโจมตีศัตรู ด้วยความที่ว่าเป็นพลังผลปีศาจนะครับมีความกว้างด้านการโจมตีและยังสามารถโจมตีนะครับในระยะแคบๆได้อีก จึงมีประโยชน์มากๆเลยนะครับในการใช้อยู่ในทีมนะครับและมีประโยชน์ในหลากหลายการต่อสู้ด้วย อย่างเช่น สมมุติอยู่บนเรืออย่างเงี้ยพอมีพลังผลกุระกุระนะครับสามารถจัดการศัตรูที่อยู่รอบข้าง ในการจะมาโจมตีเรือของตนเองก็ยังได้เลยนะครับมันจะมีความหลากหลายนะครับสามารถดัดแปลงในการใช้ได้เยอะ และความสามารถนั้นไม่ธรรมดานะครับมีความรุนแรงสูงมากๆ ด้านการโจมตี มาต่อที่พลังผลปีศาจที่ 9 อย่างผลนิคิวนิคิวผลปุ่มเนื้อนะครับที่ดูแล้วโอ้ยไม่น่าจะเก่งอะไรหรอก แต่นี่ก็คือสุดยอดพลังผลปีศาจในเรื่องวันพีชเลยนะครับเพราะสามารถปัดป้องสะท้อนทุกสิ่งทุกอย่างนะครับด้วยฝ่ามือของตนเองด้วยอุ้งมือตีนหมีได้เท่านั้นยังไม่พอนะครับยังสามารถผลักความเจ็บปวดเมื่อยล้าต่างๆของร่างกายนะครับจากสิ่งหนึ่งไปอีกสิ่งหนึ่งได้ด้วย สามารถอัดแรงอากาศนะครับในการโจมตีศัตรูทำให้ศัตรูนั้นกระเด็นลอยไปไกลยังสามารถทำได้อีกนะครับมีความสามารถสูงด้านการป้องกันหรือการโจมตี มีประโยชน์มากๆเลยนะครับในการต่อสู้นะครับไม่ว่าจะเป็นการดวลเดี่ยวนะครับหรือคนหมู่มาก ซึ่งเป็นสุดยอดพลังผลปีศาจที่มีความหลากหลาย สามารถผลักศัตรูไปไกลๆก็ได้นะครับอย่างเช่นถ้าหากแบบว่าอยากจะแบบว่าเคลียร์คนหน่อยนะครับแบบสู้ไม่ไหวแล้วอยากจะเคลียร์คนนะครับก็ใช้พลังผลปีศาจนี้สามารถเคลียร์คนไปไกลๆได้อีก มันมีความหลากหลายและสามารถดัดแปลงในการใช้ในแต่ละสงครามได้ดีมากๆเลยนะครับก็เลยอยากจะใส่เอาไว้สำหรับสุดยอดพลังผลปีศาจนี้มาต่อที่พลังผลปีศาจที่ 10 พลังผลปีศาจสุดท้ายนะครับอย่างผลโฮบิโฮปินะครับสำหรับพลังผลปีศาจที่สามารถเปลี่ยนผู้คนนะครับหรือสัตว์ก็ได้ให้กลายเป็นของเล่นนะครับเพียงแค่การแตะครั้งหนึ่งก็จะสามารถเปลี่ยนคนคนนั้นนะครับให้กลายเป็นของเล่นได้ และความทรงจำเก่าๆของเขานะครับต่อผู้คนคนอื่นเนี่ยก็จะหายไปด้วยเป็นโคตรพลังผลปีศาจที่โคตรจะขี้โกงมากๆเลยนะครับซึ่งแน่นอนหากได้ใช้พลังผลปีศาจนี้นะครับมันสามารถจัดการภารกิจลับต่างๆของกลุ่มได้เยอะ หรือแม้กระทั่งการต่อสู้บางทีนะครับหากแบบว่าผู้ใช้พลังผลปีศาจนี้ไปจัดการอีกฝั่งหนึ่งได้แล้วก็ผมว่านะครับเป็นความสามารถที่แบบขี้โกงนะและสามารถพลิกสถานการณ์นะครับการต่อสู้ได้สูงเลย ก็เลยอยากจะใส่เอาไว้นะครับเหมาะกับคนขี้โกงอย่างผมนะครับก็ควรจะเอาพลังผลปีศาจนี้แหละอย่างผลโฮบิโฮบิก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็น 10 พลังผลปีศาจที่ผมนั้นอยากจะใส่เอาไว้ในทีมของผมซะเหลือเกิน และเพื่อนๆนะครับคิดว่าพลังผลปีศาจไหนที่แบบว่าคุณนั้นอยากเอาใส่ไว้ในทีมของคุณนะครับสามารถจัดมาได้เลย ไม่จำเป็นต้องเหมือนผมนะครับหรือไม่จำเป็นแบบว่าเอ้ยผมไม่ได้เน้นสายแข็งแกร่งครับผมเน้นสายป้องกัน ผมเน้นสายฮาก็ใส่มาได้เลย อยากจะรู้นะครับหากคุณมีทีมหนึ่งทีมในการจัดพลังผลปีศาจเพื่อไปแย่งชิงนะครับสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชคุณจะจัดนะครับหรือว่าเอาพลังผลปีศาจไหนมาอยู่ในทีมของคุณนะครับก็ลองคอมเมนต์มาข้างล่างนี้ได้เลย และเหมือนเดิมหากใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage นะครับสะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ